สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยทุกท่าน วันนี้พามาชม ทุ่งหญ้าที่สวยงามป่าแบล็คเบอร์รี่ วันนี้เป็นวันหยุดครับ วันนี้ก็มาหาตังค์ใช้ครับ มาเก็บผลเบอร์รี่ป่าสำหรับไปขายให้ทางโรงแรมเขารับซื้อ เขารับซื้อโลละ สามร้อยห้าสิบ บาท กะว่าจะเอาสัก สิบ กิโลก็พอ พอได้ค่าขนมให้ทางบ้านที่เมืองไทย ดีกว่าอยู่นอนอยู่ห้องเฉยๆครับ วันนี้อากาศก็ดีครับ มีฝนปรอยๆนิดๆ แต่ก็ไม่หนาวมาก อยู่ที่ เจ็ด องศาครับตอนนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ป่าเบอร์รี่เป็นยังไง ชมกันเลยครับ ตรงนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็จะเป็นช็อปขายของที่ระลึกข้างล่าง กำลังจะเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ คงจะเปิดบริการให้เร็วๆนี้นะฮะ ตามที่ดูน่าจะเสร็จเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว สวยงามครับ ถ้าได้เดินขึ้นมาบนหลังคาตรงนี้ จะได้ชมวิวมองเห็นก้อนน้ำแข็งไกลๆ มองเห็นเกือบทั่วเมือง มองเห็นสภาพภาพวิวสวยๆรอบๆ ไกลๆมองเห็นน้ำแข็งไหมครับ ไอซ์ฟยอร์ด ไอซ์เบิร์ก ครับผม ก็จะมีสะพานไม้เดินลงไปนู่นนะฮะ เกือบถึงก้อนน้ำแข็ง นี่แหละครับลูกแบล็คเบอร์รี่ป่าครับ ที่เขารับซื้อกัน วันนี้ได้เกือบ สิบ กิโลมั้งครับเนี่ย